สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech นะครับ by Engineer ก็ EP นี้ โอเค เนี่ย น้ำหนักล้อที่ผมชั่งไปในน่าจะ EP 12 ครับ ถ้าไอ้นี่ล้อ 15 เนี่ยหนัก 20 นะครับ ถ้าล้อ 20 นิ้วเนี่ยหนักถึง 40 กิโลนะครับ เนี่ยมันคือฝรั่งเขาเรียก เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ย น้ำหนักล้อ แล้วก็นี่ขนาดไม่มีล้อนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งเฟรม ทั้งตัว ดิสอันนี้ดิสแบบมี drum อยู่ข้างในไว้พักเบรกครับ แล้วก็เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมมันลงมาสุดเงี้ย ถ้ามันอยู่ในสภาวะนี้นานๆเนี่ยครับไอเนี้ย load ทั้งหมดที่เขารับเนี่ยรวมล้อเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า unsprung weight นะครับ คือ weight ที่ suspension เรารับที่โชคเนี่ยต้องมารับเนี่ย ถ้าอยู่ในสภาวะนี้นานๆ โชคเก่า อาจจะแป๊บเดียวโชคตายก็ได้ครับ แล้วก็ไม่กลับแล้วครับ ถึงบอกว่าต้องเอาแม่แรงหนุนครับ จะใช้ลิฟต์ก็ได้ครับ ใช้ลิฟต์ฝรั่งเขาจะใช้ลิฟต์สี่ยกเตี้ยๆเลย แบบตามจุดสีแดงผมเลย แล้วเขาก็เอาแม่แรงเนี่ยขึ้น4จุด ส่วนจุดของแม่แรงเนี่ยก็ ดูจุดที่มันโทษนะครับ เราก็เลือกจุดที่มันพยายามให้มันเป็นแฟลตนะครับ คือเรียบๆครับ คือถ้ามันอยากให้มันโค้งแบบ ไปเลือกจุดที่มันโค้งมากอย่างเงี้ยโค้งมากเลยยกเสร็จมันอาจจะหลุดออกมาได้นะครับ ก็เลือกจุดที่มันเรียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม โอ้ vlog แล้วเดียว วันนี้รีบครับวันนี้รีบ เดี๋ยวให้เสร็จอ่ะผมนี่นะครับ โทษนะ ผมอยากขึ้นเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ คือไม่ให้เขาลงมาสุด อ่ะโอเคแล้วครับประมาณนี้ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ขอร้องเลยนะครับ ไอตัวละ100 200นะครับอย่าซื้อมาเลยครับ เพราะว่าพอมันค้างเนี่ย แค่15 ทีแม่งก็ไอ้นั่นแหละครับ คือ ยางมัน ไฮดรอลิกเนี่ยมันกันน้ำมันไม่ได้ มันก็หลุดลงมานะครับ เสียเวลาครับ ยกนี้คิดว่าโอเค กลางคืนไปนอนตื่นเช้ามาโชคเขาพังเหมือนเดิม มานั่งทะเลาะกัน10,000 กว่าบาทใครจ่ายครับ ช่างหรือเจ้าของรถ คิดดูเองทะเลาะกันครับ